กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้เราอยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ พี่ลิงก็จะมารีวิวจัดอันดับ meta top 5 ปืนยอดนิยมประจำ Battle Pass ในซีซั่นที่ 2 นี้ ก็มาดูก่อนผมว่าในซีซั่น2 นี้จะมีปืนกระบอกไหนบ้างที่ติด meta แบบยอดฮิตสุดๆเลยในซีซั่นนี้ก็มาดูกันเลย แต่ก่อนอื่นเลยต้องขอแสดงความยินดีกับทั้ง 3 ทีมตัวแทนของประเทศไทยโดยผมกับทีม WDC Free Slot WDC Xenon และก็ทีม Daiwo Lady C นะผม ซึ่งทั้ง 3 ทีมนี้ผมก็จะเป็นตัวแทนของประเทศไทยในการแข่งขันในทัวร์ CGI ผมการแข่งขันภูมิภาคของเกม Call of Duty Mobile ซึ่งการแข่งขันนี้ผมก็จะไลฟ์สดในวันของ Garena World ผมในวันที่ 2 แล้วก็วันที่ 3 เมษายนก็สามารถเข้ามาร่วมลุ้นรางวัลสนุกๆก็ได้ เพราะว่าในการแข่งปีนี้บอกเลยว่ามีการจัดแจกของรางวัลแบบยิ่งใหญ่อลังการแบบแน่นอน ซึ่งในตอนนี้ผมทางด้านของเว็บ Garena World เนี่ยก็เปิดให้เราเนี่ยสามารถเข้าไปสร้างอวตารเพื่อรับบัตรชมในการแข่งขันกันได้เลยผมรวมถึงบัตรที่เราเนี่ยจะเอาไว้ลุ้นในการได้รับของรางวัลต่างๆ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมเข้าไปสร้างอวตารกันด้วยนะ โดยลิงก์เนี่ยก็จะพี่ลิงก็จะแปะไว้ข้างใต้ description เอาไว้ให้นะสำหรับคนที่สนใจ มาเล่นกับปืนกระบอกแรกกันเลยในอันดับที่ 5 กับหนึ่งในสุดยอดปืนสมดุลที่สุดใน patch ซีซั่น 13 นี้ผมกับตัว M13 เอาล่ะสำหรับ M3 นี้ก็คงอาจจะไม่ต้องพูดอะไรเยอะผมเป็นหนึ่งในปืน AR ที่รั่นเร็ว damage ดีทำ TK ค่อนข้างเร็วแถมที่สำคัญ ตัวปืนเนี่ยก็ยังมีวิถีกระสุนที่เล็งง่าย และก็ยิงง่ายเหมาะสำหรับผู้เล่นมือใหม่ผมก็เรียกได้ว่าในตอนนี้ในเรื่องของการใช้งาน M3 เนี่ยก็เป็นปืน basic พื้นฐานนะผมก็เรียกได้ว่าให้เป็นผู้เล่นมือใหม่เนี่ยปืนอันดับแรกๆที่จะจับใช้งานเลยเนี่ยก็หนึ่งในนั้นก็คือตัว M13 นี่แหละที่ค่อนข้าง basic และก็ใช้งาน balance ที่สุดนะแต่ถ้าว่าตัวปืนเนี่ยก็มาได้เพียงแค่ในอันดับที่ 5 เท่านั้นผมก็เพราะว่าใน patch นี้มันมีปืนอื่นๆผมที่มีการปรับความสามารถที่ดีกว่าขึ้นมาทำให้ในการเล่น rank สูงๆหรือการแข่งระดับโปรเนี่ยก็ยังมีปืนกระบอกอื่นนะผมที่ค่อนข้างทำหน้าที่ได้ดีกว่าผมแต่ถ้าเกิดว่าพูดในเรื่องของการเล่นที่เป็นแบบ rank ระดับกลางเนี่ยก็เรียกว่าปืนนี้ก็ยังเป็นหนึ่งปืนที่ตอบโจทย์ในการใช้งานอยู่นะ ในส่วนแนวทางการบิวของตัวปืนนะผมถ้าเกิดว่าเป็นสาย basic ทั่วไปที่เน้นความคล่องตัวเล่นง่ายแล้วก็ยิงง่ายเนี่ยก็สามารถดูได้ตามนี้เลย และปืนกระบอกถัดมาในอันดับที่ 4 โดยถ้าจะพูดถึงหนึ่งในปืนที่สามารถต่อสู้ในระยะประชิดที่ดีที่สุดใน patch นี้ผมก็คงหนีไม่พ้นกับตัวปืนลูกซองอย่าง KRM ก็เป็นลูกซองที่เน้นการยิงระยะใกล้ระยะกลางมีโอกาสในการ kill one shot ค่อนข้างสูง ตัวปืนคงไม่ต้องพูดเยอะว่าผ่านกาลเวลามานานขนาดไหนผมก็ยังไม่โดน nerf สักทีนะ หรือยิ่งเป็นใน patch ล่าสุดนี้ผมซึ่งคนส่วนใหญ่เนี่ยเน้นการยิงระยะกลางและระยะไกลเป็นหลักทำให้ปืนที่จะสามารถต่อสู้ในระยะใกล้ได้เนี่ยแทบจะหายไปเลยผม และกลายเป็นว่าปืนต่อสู้ระยะใกล้เนี่ยผมพอไม่มีคนมาขัด KRM ปุ๊บเนี่ยกลายเป็นว่า KRM เนี่ยก็ยิ่งเล่นสนุกเข้าไปใหญ่เลยผมก็กลายเป็นหนึ่งปืนทางเลือกเลย ซึ่งในตอนนี้เนี่ยก็จะเห็นเกลื่อนมากเลยทั้งในการเล่น Public แล้วก็ใน rank สูงๆ ในส่วนแนวทางการบิวของตัวปืนก็เล่นสายเดิมครับผมก็คือการเน้นแบบยิงแบบไม่ซูม scope เพราะตัวปืนเนี่ยมันก็มีค่าความแม่นยำค่อนข้างดีเลยครับผมไม่จำเป็นต้องเล็งก็ได้ขอเพียงแค่วิ่งยิงวิ่งยิงไปเรื่อยๆเนี่ยแล้วก็ใส่พวก perk ที่เป็นตัวกังโฮก็ได้ผมทำให้เราสามารถวิ่งยิงแบบต่อเนื่องโดยความเร็วไม่ตกเนี่ยเพียงแค่นี้ตัวปืนเนี่ยก็เรียกได้ว่าซิ่งซ่ามากๆถึงแม้ว่าจะโดน nerf ลงมาหน่อยแต่ตัวปืนก็ยังค่อนข้างดีมากอยู่ดีนะโดยในส่วนของข้อด้อยของตัวปืนเนี่ยก็น่าจะมีเพียงแค่อย่างเดียวเท่านั้น ก็คือตัวปืนนะผมอาจจะต้องใช้ประสบการณ์ในการเล่นนิดนึงเพราะว่าลูกซองเนี่ยขึ้นชื่ออยู่แล้วว่ามัน OP นั่นแหละแต่ว่ามันก็ค่อนข้างยิงยากและต้องอาศัยจังหวะรวมถึงกับการเล่นด่านนั้นบ่อยๆผมให้เราเนี่ยรู้ลายในการวิ่ง ถ้าเกิดว่ารู้อย่างนี้หมดบอกเลยว่าปืนลูกซองเนี่ยคือเป็นหนึ่งปืน god meta ในซีซั่นนี้เลย และปืนกระบอกถัดมาในอันดับที่ 3 กับหนึ่งในสุดยอดปืนที่ผู้เล่นนะผมโปรใช้งานมากที่สุดในการแข่งขันในทัวร์นี้เลยผมกับปืนลอง thumper ต้องเรียกได้ว่าเจ้าปืนลูกระเบิดตัวนี้ผมหลังจากที่ใน patch ก่อนหน้านี้ได้มีการ buff ในส่วนของลูกกระสุนเพิ่มมาจาก 1 ลูกเพิ่มเป็น 2 ลูกโอ้โหไม่น่าเชื่อว่าเพิ่มลูกกระสุนแค่ลูกเดียวเนี่ยตัวปืนนี่คือโคตรเกรียนนะผม ด้วยความสามารถของตัวปืนที่เป็นลูกระเบิดเนี่ยสายระเบิดคือเวลายิงอัดหน้าใส่ศัตรูโดนเต็มๆเนี่ย confirm ว่าตาย 1 นัด เวลาวิ่งไปเนี่ยแล้วเราถือปืนนี้อยู่เนี่ยเราสามารถใช้ปืนนี้เนี่ยในการยิงอัดไปในจุดที่มีความเสี่ยงได้ หรือวิ่งมาแล้วก็เจอปะทะหน้าตรงๆเนี่ยเราก็สามารถยิงอัดศัตรูให้ศัตรูตายได้นั่นเองครับผมก็เรียกได้ว่าปืนกระบอกนี้กลายเป็นหนึ่งปืนเลยผมที่เราจะเห็นคนใช้เยอะมาก โดยเฉพาะในการแข่งทัวร์ล่าสุดนี้คือแบบทุกตำแหน่งเลย sniper ก็ใช้ปืนสาย ATK ก็ใช้สายแคมก็ใช้ผมเป็นหนึ่งในปืนทางเลือกที่แบบเวลาฉุกเฉินกระสุนหมดชักเอามายิงใส่ศัตรูเลยบอกเลยว่าตอบโจทย์สุดๆไปเลยนะ บวกกับตัวปืนผมซึ่งไม่ต้องใช้ในส่วนของอุปกรณ์อื่นในการปรับแต่งและก็ไม่ต้องใช้ perk ปรับแต่งมากคือไม่ลูกกระสุน2ลูกเนี่ยก็คือแบบแทบจะ save ชีวิตไปได้แล้วว่าถ้าเกิดว่าเราฆ่าศัตรูไม่ได้ใน1ลูกเนี่ยอย่างน้อยๆเราก็มีนัดที่2ในการยิงสำรอง หรืออาจจะใช้เป็นกระสุนในการ trade แลก1ชีวิตกับศัตรูก็ได้ก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่คุ้มมากเลยนะแค่เพียงแค่ปืนลองเท่านั้นนะ และปืนกระบอกถัดมาในอันดับที่ 2 กับปืนสาย SMG ที่ดีที่สุดใน patch ซีซั่นที่ 2 นี้กับตัว CBR4 ก็หลังจากที่ CBR4 ผมได้มีการ buff ความนิ่งเข้ามาก็เรียกได้ว่าตัวปืนนี้สามารถใช้งานได้อย่างคล่องแคล่วผมก็เป็นปืนที่สามารถเลือกสไตล์ได้ ผมจะเล่นเป็นระยะใกล้ระยะกลางก็ได้ หรือว่าจะเล่นระยะกลางระยะไกลก็ได้เหมือนกันก็เป็นปืนที่มีทางเลือกในการเล่นค่อนข้างหลากหลายบวกกับตัวปืนนะผมซึ่งให้ base ในส่วนของลูกกระสุนเยอะมากๆ เวลายิงนี่คือแบบเพลินแทบจะไม่ต้องกลัวในส่วนของลูกหมดได้เลยถ้าเกิดแบบว่าอยู่กับคนที่เล่นแบบยิงแบบ save กระสุนหน่อยนะ บวกกับตัวปืนนะผมก็ยังมี skin epic ที่โคตรจะโกงครับผม <laughs> Red Dot มันค่อนข้างดีนะมันทำให้เราเนี่ยประหยัดช่องใส่ได้ผมซึ่งมันดีกว่า scope เริ่มต้นที่ให้มามากๆก็กลายเป็นหนึ่งปืนแล้วผมที่ยอดฮิตมากใน meta ในช่วงนี้ ในส่วนของแนวทางการปรับแต่งครับผมถ้าเกิดว่าเป็นสาย basic ทั่วไปที่เล่นง่ายยิงง่ายเนี่ยก็สามารถดูได้ตามนี้เลยผมแต่เกิดว่าเป็นสไตล์นักแข่งเขาก็จะเน้นในเรื่องของการเพิ่มค่าความคล่องตัวที่มากกว่าความแม่นยำนะแต่มันก็จะยิงยากขึ้นด้วย อันนี้ก็อยู่ที่เพื่อนๆแต่ละคนเลยว่าเราเนี่ยชอบปรับแต่งสไตล์ไหนนะ และในที่สุดเราก็มาถึงกับปืนในอันดับหนึ่งของ meta นี้กันแล้วผมนั่นก็คือปืน ตระกูลสาย AR กับปืน kilo141 โอ้ก็ต้องเรียกได้ว่าใน patch ล่าสุดนี้ผมปืน Kilo เนี่ยเป็นอีกหนึ่งปืนเลย ซึ่งเราจะเห็นผู้เล่นที่เป็นผู้เล่นระดับ pro player เนี่ยจับเป็นอันดับต้นๆของการแข่งขันในทัวร์นี้เลยผม โดยสาเหตุหลักๆที่ตัว Kilo ผมมันสามารถที่จะเป็นปืน god meta ได้นั่นก็เพราะว่าหลังจากที่ใน patch ล่าสุดนี้ได้มีการปรับเพิ่มค่าความแม่นยำเข้ามา โอ้โห ไม่น่าเชื่อว่าแค่เพิ่มค่าความแม่นยำเข้ามาอย่างเดียวให้กับตัวปืนผมเพราะตัวปืนเนี่ยมันมีbase stat ที่โคตร OP อยู่แล้วก็คือ ในการยิงเนี่ยค่าเฉลี่ยในการทำ damage ในระยะกลางระยะไกลเนี่ยอยู่ที่ 25 นัดใช้กระสุนแค่ 4 นัดเท่านั้นในการฆ่าศัตรูและยิ่งโดนหัวศัตรู damage ก็จะยิ่งคูณเบิ้ลแรงกว่าปืนปกติทั่วไปผมทำให้เวลายิงเนี่ยถ้าโดนหัวด้วยเนี่ยก็ใช้เพียงแค่ 3 นัดเท่านั้นในการฆ่าศัตรูในระยะไกลได้กลายเป็นปืนที่ OP มากใน patch ตอนนี้นะ ในส่วนของแนวทางการปรับแต่งของตัวปืนผมสำหรับสาย basic เล่นง่าย ยิงง่าย control ง่ายก็แนะนำเลยว่าเป็น build ตามนี้เลย โดยสาเหตุหลักๆที่ตัวปืนผมเรียกได้ว่ามันติดอันดับหนึ่งเลยเนี่ยก็คือตัวปืนมันสามารถเล่นได้หลายตำแหน่งอย่างแรกเลยผมจะเล่นเป็น ATK ก็ได้เพราะว่าใน patch นี้ผมปืน meta ก่อนหน้านี้อย่าง Type 25เนี่ยมันโดน nerf ไปแล้วทำให้ไม่มีปืนในการต่อสู้ระยะประชิดที่แรงๆมาโค่นได้นะในการเล่นระยะกลางและระยะไกลผมก็ไม่มีปืนอื่นที่สามารถทำ damage เฉลี่ย 4 นัดแล้วก็ TTK เร็วขนาดนี้ได้ ก็เลยทำให้ปืนนี้เนี่ยสามารถเล่นแทนตำแหน่งเหล่านี้ได้รวมถึงตัวปืนก็ยังสามารถทำหน้าที่แทนปืนสายแคมป์ LMG ต่างๆ ได้ด้วยเพราะว่า base damage ของมันเนี่ยก็ยิงระยะไกลก็ยังขู่อยู่ที่ 25 damage ใช้แค่ 4 นัดแถมปืนยังค่อนข้างเรียกได้ว่าโคตรแม่นเลยผมเมื่ออยู่ในมือของผู้เล่นระดับ pro player นะก็กลายเป็นว่าปืนนี้ปืนเดียวเล่นได้หลายตำแหน่งมากๆ ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเลยว่าปืนที่อเนกประสงค์แล้วก็ balance ขนาดนี้ย้ำว่า balance ขนาดนี้ผมจะติดอันดับ top meta อันดับหนึ่งของเราเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะ และเหมือนเดิมสำหรับใครชอบคลิปดีๆแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ติดตามกันได้นะครับผมในช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมผมก็ไปแล้ว ปิ๊บ